กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 วันนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มชลธิชา คืนนี้น้องแอ้มมาแสดงที่วัดจินดาราษฎร์บำรุง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ น้องแอ้มขึ้นเวทีประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ใครที่ไม่ไกลมากหรือละแวกใกล้เคียงก็มาให้กำลังใจน้องแอ้มนะจ๊ะ น้องแอ้มก็ขึ้นเวทีประมาณ 4 ทุ่ม สะดวกก็มาให้กำลังใจน้องนะคะ ใครไม่สะดวกเดินทางไปก็ลองไปที่กลุ่มบ้านฮักแอ้ม แอ้มชลธิชานะคะ เผื่อจะมีใครไลฟ์สดนะ แต่แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ จะมีไลฟ์สดหรือเปล่า แต่ถ้าไปได้จะดีมากเลย น้องแอ้มนี้ขึ้นเวทีบอกได้เลยว่า สนุกม่วนน่ารักมากเลย อย่างงานเมื่อคืนที่ปากช่อง FC แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากค่ะ เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ แฟนคลับ FC ก็มารอน้องแอ้มขึ้นเวทีนะคะ ก็ตั้งใจจะมาให้กำลังใจกันเยอะมากค่ะ สนุกมากๆค่ะ ถ้าแฟนคลับ FC ที่ได้เข้าไปดูในไลฟ์สดนะคะ น้องแอ้มร้องเพลงเพราะมาก FC แฟนคลับหน้าเวทีก็มอบรางวัลน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็นมาลัยเงินสด ปังมากๆค่ะเมื่อคืนนี้ สาวน้อยแห่งชานุมานอำนาจเจริญ สู้จริงๆ แอดขอย้ำนะคะ ใครที่สามารถเดินทางมาได้นะคะ ก็ขอให้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มด้วยนะคะ เจอน้องแอ้มได้ที่วัดจินดาราษฎร์บำรุง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีเด้อ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องมัดม่วน Lifestyle สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ